สวัสดีครับ พบกับ อี ดี News กับผมนายเฟาซันกอแต จากสภาวะการเศรษฐกิจตกต่ำในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเกษตรกร ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศไทย ราคาผลผลิตตกต่ำ การแก้ปัญหาของรัฐบาลที่ไม่ตรงจุด รวมถึงปัญหาขยะที่เกิดจากการใช้ผลผลิตทางการเกษตรอย่างไม่คุ้มค่า และไม่เกิดประโยชน์สูงสุด ทำให้มีกลุ่มนิสิตนักศึกษาคิดค้นนวัตกรรมหนึ่งขึ้นมา ซึ่งมีชื่อว่า Tree Rebag ซึ่งใช้วัตถุดิบ สาม อย่าง หนึ่ง ยางพาราที่มีราคาตกต่ำเป็นอย่างมาก สอง ขุยมะพร้าวที่เป็นปัญหาขยะ สาม เตยหนามซึ่งเป็นวัชพืชวัชพืชในท้องนาในภาคใต้ของเรา ทำให้กลุ่มนิสิตกลุ่มนี้เล็งเห็นถึงความสำคัญและนำวัตถุดิบเหล่านี้มาสร้างนวัตกรรมนี้ เชิญติดตามสกู๊ปพิเศษได้ใน อี ดี News เชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ การที่พวกเรานะครับทำกระเป๋า Tree Rebag นี้ขึ้นมานะครับ มีวัตถุประสงค์อย่างนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรนะครับ โดยการนำวัตถุดิบหรือว่าวัสดุที่มีอยู่ตามธรรมชาติ หรือว่าเหลือใช้แล้วนะครับ มาสร้างมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับสองนะครับเป็นแนวคิดให้เกษตรกรนะครับ ในการคิดค้นแปรรูปที่จะนำวัสดุเหลือใช้ หรือว่าวัสดุที่คนเขาไม่ค่อยใช้งานกันครับ หรือว่าเป็นวัชพืชอะไรต่างๆนะครับ มาแปรรูปให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ หรือว่าเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว แล้วก็สร้างรายได้แก่ตัวเขาเองให้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็สามนะครับเป็นการที่นำวัตถุดิบหรือว่าวัสดุที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเป็นมลพิษนะครับ มาสร้างคุณประโยชน์ให้เกิดคุณประโยชน์สูงสุดนะครับ เช่นกากมะพร้าวเนี่ยครับส่วนมากเขาจะนำวิธีการทำลายหรือว่าวิธีการย่อยสลายนะครับ ที่เขาใช้กันส่วนมากก็คือการเผานะครับ ซึ่งมันเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมครับ พวกเราก็เล็งเห็นว่าตรงนี้นะครับ มันสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ พวกเราก็เลยนำกากมะพร้าวนะครับ มาผสมกับยาง แล้วก็เอาใบหนามเตยที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยครับที่ภาคใต้นะครับจะพบมากครับตามท้องนาทุ่งนานะครับ แต่ว่าพวกเขาไม่ค่อยใช้ประโยชน์กันครับ พวกเราก็เลยนำใบหนามเตยนะครับ มาสานเป็นกระเป๋าก่อนครับ แล้วก็เอายางผสมกับกากมะพร้าวนะครับ แล้วก็ใส่ไว้ด้านในครับ เพื่อให้กระเป๋ามีความคงทนมากขึ้นครับ แล้วก็เป็น product นี้ขึ้นมาครับผม
กลุ่มเป้าหมายของกลุ่มเรานะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ชอบงานจักสานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน วัยรุ่น นักศึกษา วัยทำงาน หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ซึ่งเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับกลุ่มเป้าหมายและจุดประสงค์ของกลุ่มนิสิตกลุ่มนี้น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยครับ ผมคิดว่าทุกท่านคงอยากรู้และอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับนวัตกรรมนี้ขึ้นมาแล้ว ผมมีนักข่าวภาคสนาม มาให้ความรู้และความเข้าใจกับนวัตกรรมนี้เป็นเพิ่มให้กับท่านผู้ชมได้อีกครับ เชิญรับชมกับนักข่าวภาคสนามของเรานายณัชฮานฮายีลาเตะเชิญรับชมได้เลยครับ